สวัสดีครับ ผมไปจากช่อง Pipepolar นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนวิธีการเล่นเกมเศรษฐี 2 แบบพื้นฐานพื้นฐานเลยครับ ถ้าใครเคยเล่นภาคแรกมาก่อนเนี่ยก็คงจะเล่นกันเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเพิ่งมาเล่นภาคนี้แบบผมเนี่ยก็อาจจะมีงงตรงนั้นตรงนี้บ้าง ก็เอาไว้เรามาฟังวิธีพื้นฐานกันไปในคลิปนี้เลยละกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากพื้นฐานการเล่นทั่วไปกันก่อนเลยนะครับ เกมเศรษฐี 2 เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเกมเศรษฐีที่เพื่อนๆทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว เริ่มเกมมาเราก็จะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งพอเดินวนครบรอบเนี่ยเราก็จะได้เงินเดือน โดยมีลักษณะการเล่นก็คือ เราจะต้องทอยลูกเต๋าเดินวนไปในกระดาน ถ้าเราเดินไปตกพื้นที่ว่างเราก็จะสามารถซื้อที่ดินช่องนั้นมาเป็นของเราได้ แต่ถ้าเราเดินไปตกช่องที่เป็นที่ดินของอีกฝ่าย เราก็จะต้องเสียค่าผ่านทางครับ ซึ่งเกมนี้หลักๆ ก็คือให้เราพยายามซื้อที่ดินสร้างแลนด์มาร์คให้ได้แต้มเยอะๆเพื่อเอาชนะอีกฝ่ายครับ แต่ว่าเกมเศรษฐี 2 เนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงรูปแบบการเล่นใหม่ให้เกมมีความกระชับ แล้วก็สามารถวางแผนการเล่นได้มากขึ้น ไม่ได้แค่มาทอยลูกเต๋าวัดดวงกันไปเฉยๆนะครับ ผู้เล่นที่ชำนาญแล้วก็วางแผนการเล่นดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่าคนที่หวังพึ่งดวงอย่างเดียวครับ การทอยลูกเต๋าในเกมนี้ก็จะไม่ได้เป็นการทอยลูกเต๋าเหมือนกับเกมเศรษฐีทั่วๆไป แต่ว่าจะเป็นการเลือกแต้มเดินจากลูกเต๋าที่เกมสุ่มออกมาให้ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยก็อาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าให้พูดก็คือในแต่ละ turn เนี่ยเกมจะสุ่มสร้างลูกเต๋าขึ้นมาให้เราเลือกครับ ซึ่งลูกเต๋าบางอันเนี่ยก็มีค่าที่แน่นอนไปเลยว่าจะทอยได้เท่าไหร่ แต่ลูกเต๋าบางอันเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขสุ่มอีกทีนึง ซึ่งเวลาเราทอยลูกเต๋าเนี่ยก็จะสุ่มออกมาได้แต้มตามที่เกมกำหนดเอาไว้ครับ อย่างในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างลูกเต๋าที่เวลาทอยออกมาก็จะมีโอกาสได้แต้มแค่ 5 6 หรือ 7 เท่านั้นครับ เวลาทอยลูกเต๋าทุกครั้งในเกมนี้จะใช้ลูกเต๋า2ลูก โดยการทอยลูกเต๋าออกมาได้เลขซ้ำกันเนี่ยจะเรียกว่า double ผู้เล่นที่ทอยลูกเต๋าติด double ก็จะสามารถทอยลูกเต๋าแล้วเดินเบิ้ลไปได้อีกรอบนึงครับ ซึ่งการเดินเบิ้ลแบบนี้จะสามารถเดินเบิ้ลได้สูงสุดแค่ 2 ครั้ง ถ้าใครเบิ้ลถึงครั้งที่3เนี่ยก็จะไปติดเกาะร้างทำให้ต้องพักเดินไป1 turn ครับ ใครที่เดินเบิ้ลบ่อยๆก็ให้นับรอบกันดีๆอย่าให้เบิ้ลถึง3รอบนะครับสำหรับชนิดของลูกเต๋าเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบเลยครับ แบบแรกจะเป็นลูกเต๋าทั่วไปสีน้ำเงิน ลูกเต๋าชนิดนี้จะทอยออกมาได้แต้มตามที่เกมระบุเอาไว้เลย แบบต่อไปจะเป็นลูกเต๋าแบบสุ่มเลขสีน้ำเงิน จะทอยออกมาแบบสุ่มแต้ม แต่แต้มที่ออกมาเนี่ยจะจำกัดเฉพาะที่ลูกเต๋าระบุเอาไว้เท่านั้นครับ แบบต่อไปจะเป็นลูกเต๋า double สีแดง ลูกเต๋าชนิดนี้จะทอยติด double ทุกครั้งแน่นอน ทำให้เราสามารถเดินเบิ้ลได้เพิ่มอีกหนึ่งรอบครับ และแบบต่อไปจะเป็นลูกเต๋ากระโดดสีเหลือง ลูกเต๋าชนิดนี้จะทำให้เราสามารถเลือกช่องและกระโดดไปยังช่องนั้นได้เลยตามตัวเลขที่ลูกเต๋าระบุครับ แต่เนื่องจากว่าลูกเต๋าสีเหลืองเนี่ยจะเป็นการกระโดดไม่ได้เป็นการเดิน เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงตอนที่เราจะเดินผ่านจุดสตาร์ทครับ ถ้าเกิดเราใช้ลูกเต๋ากระโดดก็จะทำให้เรากระโดดข้ามจุดสตาร์ทไปแล้วอดได้เงินเดือนด้วยครับ นอกเหนือจากการทอยลูกเต๋าเกมนี้ก็ยังมีการใช้การ์ดตัวละครช่วยให้การเล่นต้องวางแผนมากขึ้นด้วยนะครับ การ์ดตัวละครเนี่ยก็จะมีอยู่หลายรูปแบบที่ช่วยในเรื่องต่างๆกันไป ไม่ว่าจะเป็นการช่วยสร้างลูกเต๋า การแจกเงินสลับสับเปลี่ยนลูกเต๋าหรือแม้กระทั่งย้ายตัวเราไปยังช่องที่ต้องการ การ์ดตัวละครในเกมนี้ก็จะมีอยู่หลายใบครับ ตรงนี้เราก็ต้องเลือกใช้ให้เป็นไปตามแผนการเล่นของแต่ละคนนะครับ การ์ดตัวละครแต่ละใบนั้นก็จะมีค่า cost ระบุเอาไว้ การ์ดหายากระดับสูงก็จะยิ่งมี cost ที่สูงไปด้วยครับ และในการเล่นในแต่ละ rank เนี่ยก็จะมีค่า cost ทั้งหมดที่จะสามารถใช้ได้เนี่ยกำหนดเอาไว้ด้วยเหมือนกันครับ เราจะใส่การ์ดตัวละครอะไรก็ได้ตามใจเราโดยที่ไม่เกินค่า cost ที่เกมกำหนดเอาไว้ครับ ใน rank ต่ำๆเนี่ยก็จะมี cost สูงสุดอยู่ค่อนข้างที่จะต่ำและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใน rank ที่สูงขึ้นทำให้ใน rank สูงๆเนี่ยผู้เล่นจะสามารถใส่การ์ดตัวละครได้เต็มที่มากขึ้น ซึ่งระบบนี้ก็จะเป็นการจำกัดทำให้ผู้เล่นที่ยังหัดเล่นและอยู่ใน rank ต่ำๆจะไม่ถูกผู้เล่นเก่าชนะได้ง่ายๆด้วยตัวละครระดับสูงครับ ต่อไปจะเป็นประเภทของช่องในกระดานนะครับ ช่องว่างธรรมดาจะเป็นช่องพื้นที่เปล่าที่ผู้เล่นสามารถซื้อที่ดินแล้วก็สร้างแลนด์มาร์คได้ ส่วนผู้เล่นที่เดินมาตกช่องที่มีเจ้าของแล้วเนี่ยก็จะต้องจ่ายค่าผ่านทางครับ แต่หลังจากที่จ่ายค่าผ่านทางเสร็จก็จะสามารถจ่ายเงินเพื่อซื้อพื้นที่นั้นต่อจากเจ้าของเดิมได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนพื้นที่ที่มีการสร้างแลนด์มาร์คแล้วเนี่ยจะไม่สามารถซื้อต่อได้ครับ ตามหลักแล้วเราจะสามารถอัปเกรดแลนด์มาร์คได้โดยเราจะต้องเดินมาตกช่องที่เป็นพื้นที่ของเรา และจ่ายเงินเพื่อทำการอัปเกรดแลนด์มาร์คครับ และถ้าหากเราสามารถซื้อที่ดินในพื้นที่สีเดียวกันได้ ก็จะทำให้ได้ point ก่อสร้างเพิ่มมากขึ้นทำให้เราชนะเกมได้ไวมากขึ้นด้วยครับ ต่อไปจะเป็นการ์ดดวงนะครับ ผู้เล่นที่เดินมาตกช่องการ์ดดวงเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์สนับสนุน1อย่างครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ดวงจริงๆว่าเราจะสุ่มได้เอฟเฟกต์ไหนนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สามารถซื้อพื้นที่บนกระดานได้1ที่ หรือว่าย้ายตัวเราไปยังช่องอื่นตามที่การ์ดบอก ขโมยเงินของผู้เล่นอีกฝ่าย หรือดับไฟในพื้นที่ที่เราเลือกอะไรทำนองนี้ครับ ต่อไปจะเป็นเกาะร้างนะครับ ผู้เล่นที่เดินมาตกที่ช่องเกาะร้างเนี่ยจะต้องหยุดเดิน1 turn แต่เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะยอมหยุดเดินไปตามเกมสั่ง หรือว่าจะจ่ายเงินเพื่อออกจากเกาะร้างในทันทีครับ ช่องต่อไปคือห้างสรรพสินค้า เราสามารถเลือกซื้อเอฟเฟกต์ช่วยเหลือได้1อย่างครับ เอฟเฟกต์ที่มีให้เลือกเนี่ยก็จะประมาณว่าซื้อพื้นที่ไหนก็ได้ในกระดาน อัปเกรดแลนด์มาร์ค ปล้นพื้นที่ของอีกฝ่าย หรือว่าอัปเกรดค่าผ่านทางให้กับพื้นที่ของเราทั้งหมด เอฟเฟกต์บางอย่างเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกับช่องการ์ดดวงนะครับ แต่ว่าจะต่างกันก็ตรงที่ว่าในช่องห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราจะสามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องสุ่ม แต่ก็แลกมากับการที่เราจะต้องใช้เงินจ่าย ซึ่งบางเอฟเฟกต์เนี่ยก็ถือว่าราคาแพงมากอยู่เหมือนกัน อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูดีๆนะครับ ช่องต่อไปเที่ยวทางรถไฟ ผู้เล่นที่ตกช่องเที่ยวทางรถไฟจะสามารถเลือกเดินทางไปยังช่องไหนก็ได้ในกระดาน โดยจะสามารถเลือกได้2แบบก็คือ จ่ายเงินแบบแพงเพื่อเดินทางในทันทีใน turn นี้เลย หรือจะจ่ายเงินแบบถูกเพื่อเดินทางใน turn หน้าก็ได้ครับ ช่องต่อไปจุดสตาร์ท ที่จุดสตาร์ทเนี่ยเกมจะจ่ายเงินเดือนให้เราทุกครั้งที่เราเดินผ่าน แต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเดินมาตกที่ช่องนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกอัปเกรดแลนด์มาร์คให้กับพื้นที่ไหนก็ได้บนกระดานของเราด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นกฎการแพ้ชนะครับ การแพ้ชนะในเกมนี้เท่าที่เห็นในตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 แบบตามนี้เลยครับ แบบที่ 1 ล้มละลายก็คือการที่ผู้เล่นฝ่ายหนึ่งหมดตัว จนไม่มีเงินพอจะจ่ายค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งตอนที่เงินในกระเป๋าเราติดลบเนี่ย เกมก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกว่า เราจะขายทรัพย์สินที่เรามีเพื่อจะแลกกับเงินเอามาจ่ายหนี้เราเล่นเกมต่อ หรือว่าจะกู้เงินเพื่อเล่นเกมต่อ หรือว่าจะยอมกดล้มละลายแล้วก็แพ้ไปในเกมนี้ทันทีครับ แบบที่ 2 บรรลุ point ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีการกำหนด point ก่อสร้างเอาไว้ครับ ผู้เล่นฝ่ายที่สามารถทำ point ได้สูงๆ และถึงเป้าก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะ point ที่ว่าเนี่ยก็จะได้รับมาจากการซื้อที่ดินแล้วก็การสร้างแลนด์มาร์คครับ โดยการซื้อที่ดินในพื้นที่สีเดียวกันก็จะทำให้ point ก่อสร้างเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แบบที่ 3 Line Victory อันนี้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือผู้เล่นที่สามารถซื้อที่ดินติดกันได้ครบทั้งแถบเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปในทันทีเลยครับ แบบที่ 4 Triple Victory ผู้เล่นที่สามารถซื้อที่ดินได้ครบทุกช่องในพื้นที่แต่ละสีครบ 3 สีก็จะเป็นฝ่ายชนะเหมือนกันครับ แต่กฎการชนะรูปแบบนี้จะเริ่มใช้ตั้งแต่การเล่นในระดับ Expert 1 ขึ้นไปนะครับ ในระดับการเล่นช่วงแรกเนี่ยก็จะยังไม่มีกฎการชนะตัวนี้นะครับ สำหรับระบบการเล่นพื้นฐานก็ประมาณนี้เลยครับ เกมเศรษฐี 2 เนี่ยก็เป็นอีกเกมที่ผมว่ามันก็สนุกแล้วก็เล่นเพลินกว่าที่ผมคิดไว้ตอนแรกซะอีก คือปกติผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้เท่าไหร่ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเกมทอยลูกเต๋าอารมณ์เดินๆซื้อที่ดินแล้วก็สร้างเงินให้ได้เยอะๆเฉยๆ แต่พอได้มาลองเล่นก็เลยเข้าใจว่าเกมนี้มันมีลูกเล่นมากกว่านั้น ไม่ได้ใช้แค่ดวงเฉยๆ แต่ยังต้องอาศัยการวางแผนควบคู่ไปด้วยเลยทำให้เกมนี้เล่นได้สนุกเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วอีกอย่างก็คือเกมนี้มันค่อนข้างเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมแบบชิลๆ ไม่ได้ชอบเล่นเกมแบบจริงจังเกมเมอร์หรือชอบเกมแบบเสพเนื้อเรื่อง ใครที่อยากจะหาเกมเล่นฆ่าเวลาไม่ใช้เวลาเยอะ เกมเศรษฐี 2 ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่เขาอยากจะสร้างรายได้เนี่ยในเกมเศรษฐี 2 ก็ยังมีระบบ NFT เปิดโอกาสให้เกมเมอร์สร้างเงินกันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่ามันก็ค่อนข้างยากสำหรับสายฟรีที่จะสร้างรายได้อยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าเราเล่นเกมนี้พอสนุกไม่ต้องไปจริงจังกับการสร้างรายได้แค่นี้ก็โอเคมากแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงตรงนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับ